สวัสดีท่านผู้ฟังทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สังเวียนแห่งปัญญา ในวันนี้นะคะ เรามีสองคำศัพท์ธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สร้างทั้งความกระจ่างแล้วก็สร้างความสับสนให้กับผู้คน วันนี้เราจะมาดูกันว่าทั้งสองคำนี้มีกลยุทธ์อย่างไร เหมือนหรือต่างกันตรงไหน จิตผู้รู้ versus จิตเดิมแท้ จิตผู้รู้คือสภาวะที่ทำงานค่ะทุกคนเขาไม่สนใจว่าใครจะหล่อหรือสวยงามแค่ไหน หน้าที่ของเขาก็คือแค่รู้แล้วก็รู้ ว่าตอนนี้กำลังคิด หรือว่ารู้ว่าตอนนี้ กำลังโกรธ รู้ว่าตอนนี้ใจลอย เขาเป็นเหมือนยามหรือ ซี ซี ที วี ที่คอยรายงานตามจริงค่ะ กลยุทธ์หลักก็คือเน้นการทำงานแล้วก็สังเกตการไม่เข้าไปแทรกแซงไม่ตัดสินเป็นเพียงผู้รู้ผู้ดูเท่านั้น จิตเดิมแท้นะคะเป็นสไตล์ของเขาแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะจิตเดิมแท้ก็คือสภาวะที่เป็นแบบว่าเป็นธรรมชาติ เขาไม่ทำงาน คือเขาเหมือนเป็นท้องฟ้าอันกว้างใหญ่และสดใสสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะมีความคิดหรือมีอารมณ์ผ่านเข้ามามากแค่ไหนก็ตาม ธรรมชาติของเขาก็คือความบริสุทธิ์ความประภัสสรอยู่แบบนั้น กลยุทธ์หลักนะคะ ไม่ได้ให้เราสร้างขึ้นแต่ให้เรากลับสู่คืนค่ะทุกคนแล้วก็ตระหนักรู้ทำให้เรามีกำลังว่าธรรมชาติที่แท้จริงของเรานั้นงดงามแล้วก็สงบสุข จุดอ่อนก็คือ พอเราได้ยินคำว่าเดิมแท้นะคะ หรือว่าคำว่าบริสุทธิ์กิเลสของเราเนี่ยจะทำงานทันที มันอยากจะเป็นสิ่งนั้นค่ะทุกคน อยากจะเป็นสิ่งที่ บริสุทธิ์ มันจะกลายเป็นการสร้างตัวตนใหม่ สร้างตัวตนใหม่ที่น่าหลงไหล ซึ่งนั่นก็คือการหลงทางแบบแยบยลที่สุด แล้วก็คนติดมากที่สุด ทีนี้เราไปดูเส้นทางสู่เป้าหมายกันนะคะ เมื่อเราใช้จิตผู้รู้ ดูจิตไปเรื่อยๆ จนเห็นว่าแม้ตัวตนที่เป็นผู้รู้เองก็ไม่เที่ยง เกิดเกิดดับดับบังคับบัญชามันก็ไม่ได้นะคะ มันเป็นอนัตตานั่นเอง เมื่อนั้นแหละเราจะปล่อยวางความยึดถือผู้รู้ได้ สำหรับผู้เริ่มต้นนะคะ การเริ่มต้นด้วยกลยุทธ์ของจิตผู้รู้นั้นปลอดภัย ตรงไปตรงมาและเกิดผลได้จริง ทำให้เรามีคู่มือนะคะ หรือว่าเครื่องมือในการต่อสู้กับกิเลสในชีวิตประจำวันนั่นเอง มาถึงตรงนี้แล้วเราน่าจะเข้าใจภาพรวมนะคะว่าจิตเดิมแท้ให้เก็บเอาไว้เป็นเหมือนภาพแผนที่ที่เป็นภาพใหญ่ๆเลยเป็นกำลังใจว่าปลายทางนั้นน่ะมีอยู่จริง แต่ไม่ต้องรีบร้อนที่จะไปเป็นมันหรือไปยึดมันหรือพยายามที่จะไปค้นคว้าหามันนะคะ บทสรุปนะคะ ศัพท์เนี่ยมันเป็นเพียงแค่เครื่องมือ อย่ายึดติดกับดักของคำศัพท์ การลงมือนะคะ การรู้ทันความคิดหรืออารมณ์ที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆในแต่ละครั้งเนี่ยมันก็มีค่ามากกว่าการถกเถียงเรื่องศัพท์เลิกเป็นนักวิจารณ์ข้างเวทีนั่นเอง แล้วก็กระโดดขึ้นมาเป็นนักปฏิบัติด้วยตนเองนะคะ และแก้วเองก็เคยผ่านเรื่องราวเหล่านี้มาแล้วก็คือการหลงติดหรือว่าการหลงค้นคว้าหา จิตเดิมแท้ค่ะ นั่นก็คือเป็นการเผชิญเรื่องราวที่หนักหน่วงมาพอสมควรนะคะ แล้วก็เข้าใจคนอื่นๆว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องนี้นะคะ ซึ่งสามารถฟัง อี พี หน้าได้เลยนะคะ เกี่ยวกับการค้นคว้าหาจิตผู้รู้ซึ่งไม่มีอยู่จริง เราค้นคว้าหาไปก็ไม่เจอนะคะ